ฮะมันตามหาแม่มันบ่มันไม่นิดมามีดแล้วมั้งมันตัวเล็กลงแล้วเนี่ยค่ะคนละตัวมั้งลูก I know แล <c oughs> <c oughs> <laughs> ้วมัน well, ต you know. sure? ัวเล็กจังเลยอ่ะแสดงมันมีหลายตัวใช่ไหม I <c oughs> really <c oughs> so Boy, are sure อือเอ้ามันอาจะมันอาจจะมีแม่มันแม่สองสามตัวลูกมันด้วย มันก็หาเดินเล่นอยู่แถวนี้ตัวนี้หรือว่ามันผอมลงห mm. รือว่ามันผอมลง The skin นี่ Yeah, well that's what it said online. If they come out in the day, it means they don't have enough food. อะไรมันกินอะไรอ่ะ I don't know. ด,ป mm. ดปูปากมันดูปากปากมันแหลมๆมั้งเขาบอกว่าห้ามจับมันมีเชือ้อโรคเยอะ t มั They have like a bug in the body yeah like every animal ฮึ่มเรต้องอ่านนะกินอีพิก before อ่ากินเธอค่ะม่อืมอเธมันไม่ได้กินหญ้าไปโพกมันเหรอรู้สึกมันผอมลงแล้วเนี่ยกะเนาะตัวเก่าหรือตัวใหม่กะ ขนมันตั้งลักจ้ะยงดนตามันน่ละกป็นว็บีกก่ อะไรได้ที่ห่อไปเลย

ว่าเธอออกมิลค์มันทุ่งคอทุ่ไฮ มันได้มันไม่ได้อยากแอบมันอยากมาหาอาหาร ตุยัดกินี่พีกอ่ะอนาะโอ้ยเวลีหลูดกินี่พีกไปบีแองกริเดี๋ยวมันก็เดินหนีไม่ได้อยู่นี่หรอก นอนง่ายปังงางนั่นั่นนอบานอยู่ดีดีมันก็นอนง่ายปังงางเลยลูกมันไม่จะตายแม่ว่ามันน่าจะหาแม่มันไม่เจอหรือเปล่าอันนั้นหรือมันคันบะอิฉี่หรือเปาโนมันนอนอย่างนั้นเมื่อกี้คือว่ามันอิจฉี่ปะรือว่ามันจะตาย วันนี้ไงบักอีดมาน่ะเดะเดะ r e a l l y o h l e t m e g e t s o m e t w e e z e r s t h e n h a h o w o g e t s o m e t w e e z e r s w h a t d o u m e a n มันจะตายแน่เลยตัวเก่านั่นแหละแม่ว่าเซซม

Since so like they lose quills and then they die. Yeah, so. it looks like it. So it's not going to die, right? Matthew, it will lead to its eventual death. It said that eventual death, meaning it will Should die at the end, end of the telwash. Matthew, we're trying to take immediate action. I'm not My head is definitely in it, 100. You start. Matthew, what A warm sock. เ <laughs> you m like, like, uh, t t h ิ w ไปเอาเสื้ออยู่ในแกลลี่มา like ์ทล์เปิลมี e มาให้มันดิ้งไป r ดอกตเจสิกาโอ้เห็นต่หัวจะเอาโอ้ยปลอดดิสนอเจสิกาเลย <laughs> I'm sorry there's still a few on it I'm sure but uh I'll give it a minute because I'm literally dead die <laughs> let จยพี่น้องห oh, <t> นูตัดลิตเตนะสู่ชงเถื่อนละพี่น้องเพ,พราะว่าจังไรมันจะตายเพราะว่าคอยแน่มึงรลละไป็นตะโบลอดนะเพราะว่าไอ้ให้นะพี่น้องย่งเขาเอ,อินมัดมัดมันกัดน,นะมัดมันกัดมันพี่น้อง ทึ่งมัดทึ่งเห็บกัดมันเเสียงอีกย่างคือเสียงฝนแถ้ละพี่นนอมันนี่คอยกะจะมาอันอยังไงเขาเอนอนย่างละมาฟังพี่หนอคือ,อมาฟังอันเฮ็ดหอกเนาะเม่นแคะเนาะมีตะมัดอรวดมีตะมัดกับอันเห็บ กลาเข็บกินหัวมันนะพี่น้องกละเข็บกินหัวมันก็เลยตายมาเร็วเ้าถ่ายให้แม่หรือจะเป็นคนฝังมันนะมันไม่ดีเท่าไหร่หรอกไม่ได้มันมีแต่รูทไม่มีไม่มีที่อื่นไม่เป็นไรหรมันก็ละลายเมล อ่ะเอาแล้วมาถ่ายวิดีโอให้แม่ไปเที่ยวรันเนเว่แล้วเอาแม่ก็จะ oh, ไปไปที่ยะลึก really จับไว้ทำไมจับไว้เลยเร็วจับแล้ว,วามันจะเงาเงิบลงไปเออไปที่ยะลึกเนี่ย <Yeah. S 2> เอาดอ,นอากไม้ไปให้มันนอนเอากุหลาบไปให้มันนอนดีกว่า

ว่าจะใ่ใจ,จมนันไม่โนเลยเต็มเปมมันนอนหลับหรือเปล่าลูกพิกกเศหดอกอ่ปล้าวมันจะเิอตรงนี้อ่ะ

อเรียบร้อ,รอยปิดแล้วละพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์เนาะสีแดงว,นนวันนี้วันนี้วันอาทิตย์สีแดงคอยกะอ่าฝนตกพี่น้องก็อบ่ได้ไปซื้อของสัง่งไอ้มัดก็ยังเต้นลงเด้งลงเด้งอยู่พี่น้องจะว่าขอบอ่ได้จับมัน บเมนว่าอีหย่างเด้เพราะว่ามัดน,นะมัดได้น่อยตัวดำดำมัดนะ่มันยังเต่นลงเดงลงเดงอยู่ข่อยก็เลือกไ้จับมันนะพี่นอ้องด้ยสิหาว่าอันเป็นขีดียกคืออยังสินะจะสีบบแมนเ้อพี่นอ้องเพราะว่ามัดมัดมันยังอันเต่นอยู่นะผู้หันเห็นอยู่นอกพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นเบ่งบรรยากาศบรรยากาศคึ้มฟ้าขึ้นฝนฝนอีกแล้วเมื่อวานนี่กัไอ กับฝนตกช่วงบ่ายเนาะช่วงไอ้บ่ายนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละเจอกันคลิปหนาไม่ยังดีๆส,สวยๆงามๆเดี๋ยวสิมืว่าว่าฟังนะพี่น้องเนาเห็นมัดแต่เขาก็ะคั่นหัว <laughs>